ไม่มึงมัน ละลายออกหน่อยจะสาด ได้ปะ
เดี๋ยวมาหรอก
ช่องใดนะช่องใดนะ
ใส่เงินใส่อาหาร
ใส่แบบใดนี่ใส่
สวัสดีครับ
ห้ามใช่เห็นอบตห้ามใช่อบตใช่มันงามแดง
บาทแรกวัดใส่หยังก่อนบาทแรกวัด
บาทแรกใส่ปัจจัย
จะตุปัจจัยบาทแรก
นอกคุมขมีอะไรเนาะ
มีน้ำกันนั่นละ กัน ตำบลน้องเรา ในนามตำบลน้องเรา
วันนี้มีปัจจัยใส่บาทแรกเด้อบาทแรกใส่ปัจจัยเด้อบาทแรก โอ้ยถือมา
บาทที่แรกใช้ปัจจัยก่อน
ในการเปลี่ยน เขาเปลี่ยนจากบาทเขาเต็ม
สวัสดีครับเด้อ
ใส่ลูกเน้นนั่นนี่
เอาสีสีสีมามามา
ไว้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 
ออกกำลังหมดเลยแนวใส่
เอาหาแนวใส่มาอีก
สอบที่ร้านค้ามาก่อนเลย
กระสอบกระสอบ
สอบมาแล้วมา
เดี๋ยวรถมาตีขัง
นี่บอกพ่อยนต์เนี่ยกระสอบมาใส่นอกกูที่แนวซื้ออยู่
มันมาเทสลงเลย
ว่า
เทสลง
ค่ะยังไม่ได้เห็นหน้านี้หน่อย
ใส่ปัจจัยนะครับเตรียมไว้เลย
ที่ทางผู้ใหญ่บ้านนะครับถ้าโยมลงจากแจกแล้วนะครับข้าวเหนียวข้าวสุกอาจจะฝากไปเด้อนะครับอาจจะใส่ช่วงสุดท้าย นะครับอาจจะใส่ในศาลา นะครับขอผู้เยี่ยมรับเอาไม้ด้วยก่อนครับ ขอบคุณขอบคุณนะครับพี่น้องขอบคุณขอบคุณผู้ใหญ่บ้านพี่น้องนะครับมาร่วมโครงการ นะครับ ผมเป็นพิธีกรนะครับกับ ยศกับการก็พี่น้อง
เราว่าพูดอะไรเลย
แล้วก็เตรียมตรงแล้วก็เทรถ
ถามอ่านลำดับ
นะครับขอกราบนมัสการท่านพระเดชพระคุณนะครับท่านพระเถระเถระนะครับพอ ลูกเทศที่มาเป็นสะพานบุญนะครับมาบอกบุญให้พี่น้องชาวตำบลของเรา นะครับวันนี้ คณะสงฆ์ภาค10นะครับร่วมกับทาง คณะเจ้า คณะอำเภอเกิดในนะครับแล้วก็คณะสงฆ์จากวัดย่างน้อย เป็นการ ร่วมกับคณะสงฆ์ตำบลของเราเข้านะครับออกมา รับบิณฑบาตข้าวสารอาหารแห้งนะครับในกิจกรรมการ บวชเนรนะครับภาคฤดูร้อน ซึ่ง น้องเราเข้านะครับกับพี่ลูกพี่หลานไปร่วมโครงการเพิ่นนะครับทางครูบาอาจารย์เพิ่นก็เลยพา ลูกพาหลานนะครับ เฮาพี่ลูกเนรนะครับไปบวช
อย่าเฝ้าลูกครับอย่าเฝ้าลูก
7 รูปนะครับ 7 รูป
ครับ นั่งก่อน
เป็นลูกเป็นหลานเข้านี่แหละ
นั่งซะก่อนครับนั่งก่อน
เพื่อที่เป็นโอกาสดีนะครับที่ท่านครูบาอาจารย์นะครับเพิ่นจะได้พา
นั่งซะก่อนครับนั่งซะก่อน
เยี่ยมบ้าน นะครับมาอย่างพออย่างแม่ หลังจากที่
สามเณรให้พรอยู่
บวชเรียนเขียนอ่านตามโครงการแล้วนะครับเพิ่นก็พาลูกพาหลานมาให้พ่อให้แม่ได้ใส่บาตรให้พ่อให้แม่ได้ชื่นได้ชมนะครับ ลูกหลานที่บวชอยู่ใน ผ้าเหลืองนะครับเพื่อสืบทอดพุทธศาสนาตามโครงการ ของ คณะสงฆ์นะครับในเทื่อนี้ก็เป็นโครงการนะครับที่จัดขึ้นทุกปีนะครับในการบวชเณรภาคฤดูร้อนนะครับที่ทางอำเภอเขื่องในเฮาได้จัดขึ้นนะครับตอนนี้ทางท่านพระครูนะครับเพิ่นก็นำคณะลูกเณรนะครับออกรับบิณฑบาตนะครับผู้ใดมีปัจจัยอยากเตรียมปัจจัยนะครับไว้ ในการถวายปัจจัยนะครับกับ ใส่บาตรได้ที่ท่านพระครูเพิ่นนะครับเด้อนะครับเพิ่นสิเดินนำหน้าคณะลูกเณรคณะสงฆ์ที่มาร่วมทำบุญตักบาตรในมื้อนี้
แม่นบ่เนาะมันแห่ง
ขอบคุณนะครับพี่น้องพ่อใหญ่แม่ใหญ่เฮา ที่มาร่วมกิจกรรมมาร่วมโครงการด้านพุทธศาสนาเป็นการสืบทอดเป็นการสานต่อนะครับเป็นการต่อยอดนะครับใน กิจกรรมโครงการหมู่บ้านศีลห้าขยายผลสู่หมู่บ้านศีลธรรมนะครับกันนี้เป็นอีก กิจกรรมหนึ่งนะครับก็ว่าได้นะครับในการส่งเสริมพี่น้องเฮาในชุมชนให้เป็นหมู่บ้านคุณธรรมเป็นหมู่บ้านศีลห้านะครับเพื่อเอาวัดเป็นศูนย์กลางในการพัฒนานะครับโดยใส่หลักบวรนี่แหละนะครับบ้านวัดโรงเรียนเยี่ยนนะครับหน่วยงานราชการขับเคลื่อนพัฒนาชุมชนเพื่อความเข้มแข็งที่ยั่งยืนนะครับของชุมชนของตำบลของเฮานะครับกะใส่วัดนะครับเป็นแกนกลางในการพัฒนาต่อยอดนะครับหลายเรื่องหลายกิจกรรมนะครับหลายโครงการที่เฮาได้ร่วมกันนะครับระหว่างวัดบ้านโรงเรียนหน่วยงานราชการ นะครับในการทำบุญตักบาตรถนนสายวัฒนธรรมเฮาก็ได้ร่วมกันนะครับในการจัดกิจกรรมนะครับหลายครั้งหลายเทื่อเทื่อนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสเป็นบุญกุศลที่พวกเฮาที่ได้ร่วมกันทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งนะครับกับลูกเณรนะครับที่เพิ่นเข้ามา เข้าในโครงการบวชสามเณรภาคฤดูร้อนของอำเภอเขื่องในเฮา นะครับหลังจากพี่น้องเฮานะครับใส่บาตรข้าวสารอาหารแห้งแล้วนะครับก็จังมาใส่บาตรข้าวสุกเด้อครับเด้อนะครับก็สิให้ ทาง ลูกเณรนะครับครูบาอาจารย์นี่แหละนะครับเพิ่นตั้งบาตรไว้ให้พี่น้องได้ใส่บาตรข้าวสุกนะครับแล้วก็หลังจากนั้นเฮาก็สิได้รับพรนะครับจากลูกเณรเฮานี่แหละนะครับว่าเพิ่นไปบวชเรียนเขียนอ่านมาให้พรได้ละยังน้อนะครับมื้อนี้ละนะครับลูกเณรเฮาที่ร่วมในการให้พรร่วมกับครูบาอาจารย์นะครับให้พรให้ศีล ของพ่อแม่พี่น้องนะครับศิษย์สาธุชนที่มาร่วมทำบุญตักบาตร ในมื้อนี้นะครับ นะครับตอนนี้ทางท่านพระครูนะครับเพิ่นก็นำ ลูกเณรนะครับในการบิณฑบาตข้าวสารอาหารแห้งนะครับอยู่บริเวณลานตลาด หมู่ที่1นะครับตำบลหนองเลาก็ได้รับความร่วมไม้ร่วมมือนะครับจากพ่อแม่พี่น้องในชุมชนตำบลหนองเลาและกับผู้นำชุมชนนะครับตำบลหนองเลาทั้ง11หมู่นะครับบ่ว่าสิเป็นผู้ใหญ่บ้านผู้ซอยบ่ว่าสิเป็นทางอบต.นะครับก็มาร่วมในการทำบุญตักบาตรร่วมกิจกรรมเทื่อนี้นะครับท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลกำมานะครับท่านเย็นเชื้อสิงห์ท่านกำนันจันดีชินวันนะครับกำมา ผู้เป็นเจ้าภาพหลักนะครับและก็ท่านกมลรัตน์จันเพชรประธานสภาองค์การบริหารส่วนตำบลของเฮานะครับเพิ่นก็มาร่วมกิจกรรมนะครับพร้อมกับ พ่อแม่พี่น้องนะครับในชุมชนของเฮาในมื้อนี้นะครับในการทำบุญตักบาตรถนนทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งนะครับทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งให้กับลูกเณรโอ้ยเป็นตะอ่อนซ้อนนะครับลูกเณรนะครับที่ย่างออกมารับบิณฑบาตนะครับนำโยมพ่อโยมแม่มื้อนี้นะครับได้รับศรัทธาจากพ่อแม่พี่น้องเฮา มากมายหลายท่านนะครับพ่อใหญ่แม่ใหญ่พาลูกพาหลานนะครับมาใส่บาตรร่วมกันในมื้อนี้นะครับก็ถือว่าเป็นบุญเป็นกุศลที่พวกเฮาได้ร่วมกันอีกเทื่อนึงนะครับปีหนึ่งก็สิมีโอกาสนะครับแบบนี้นะครับมีโอกาสดีๆแบบนี้ละนะครับร่วมกันก็ถือว่าเป็นบุญเป็นกุศลของพวกเฮานะครับชาวพุทธศาสนาที่ได้ร่วมกันในการทำบุญตักบาตรบ่ว่าสิเป็นปัจจัยบ่ว่าสิเป็นข้าวสารอาหารแห้งต่างๆนะครับเพื่อถวายพระคุณเจ้าถวายพัฒนานะครับใน คณะสงฆ์นะครับเพราะว่าศาสนาเฮาก็ต้องอาศัยพุทธศาสนิกชนนี่แหละนะครับเป็นผู้คอย ส่งเสริมเป็นผู้คอยทำนุบำรุงเป็นผู้ต่อยอดนะครับในการพัฒนาวัดว่าที่เป็นวัดว่าอารามนะครับศาสนสถานต่างๆนะครับก็ได้รับศรัทธาจากพ่อแม่พี่น้องนี่แหละผู้มีศรัทธานะครับหน่อยหลายกันแล้วแต่ศรัทธาของพี่ของน้องเฮานั่นแหละนะครับมาซอยกันผู้ละบาท2 บาทนะครับเพื่อนำไปบริหารนำไปจัดการนะครับเพราะว่าปัจจัยก็ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญเด้นะครับในการพัฒนานะครับมีตั้งแต่แห้งกายแห้งใจซื่อๆนะครับการพัฒนามันก็บ่ขับเคลื่อนนะครับท่านมีปัจจัยเข้าไปนำนะครับการพัฒนาต่างๆมันก็ขับเคลื่อนไปได้โดยง่ายนะครับเพราะฉะนั้นก็ถือว่า มีความสำคัญอยู่นะครับเรื่องของปัจจัยนะครับพี่น้องผู้ใดมีหลายนะครับกับ ท่านหลายมีหน่อยกับท่านหน่อยท่านตามกำลังศรัทธามื้อนี้ได้มีโอกาสนะครับมาทำบุญร่วมกันนะครับลูกเณรนะครับมาใส่บิณฑบาตนะครับข้าวสารอาหารแห้งนะครับในโครงการ บวชสามเณรภาคฤดูร้อนนะครับซึ่งวัดยางน้อยนะครับเพิ่นก็นำพาลูกเณรเข้ามานะครับให้เข้าได้ร่วมทำบุญตักบาตรนะครับร่วมกันในมื้อนี้
แล้วก็ จุด ย่างน้อยประกอบด้วยโนนรังน้องเรา อ้อทอง กอเอแล้วก็ท่าไหหาตำบลนะครับ
นะครับซึ่ง ในโซนของวัดยางน้อยนะครับก็ประกอบไปด้วยกอเอนะครับมีกอเอทาไห โนนรัง หนองเลา ขอทองนะครับนี่คือโซนนะครับซึ่งเพิ่นแบ่งเป็น3โซนนะครับ3วัดที่มีคณะลูกเณรเข้าเฮ็ดกิจกรรม
เน้นหน่อยเฮานี่ยืนบ่ครับบาด
บวชเณรภาคฤดูร้อนนะครับมี
หรือจังได
วัดเทืองกลางนะครับโซนแรกนะครับวัด ย่างน้อยนะครับโซน 2 แล้วก็
เดี๋ยวเอารถสัมภาระเฮาออกเนาะบาดนี้เนาะ
วัด ป่ามหาธีราจารย์นะครับโซน3ซึ่งกับแบ่ง ความรับผิดชอบนะครับกันไปนะครับตามโซนนั่นแหละนะครับพี่น้องเข้า
เดี๋ย วบาดนี้เฮาก็เอารถสัมภาระเฮาออกนี่
ที่มาร่วมในมือนี้
เน้นก็สิยืนนี่เนาะเพิ่นว่า
ในการทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งนะครับแด่
ครับ
ลูกเณรเข้านะครับ รวมทั้งปัจจัยต่างๆ ญาติโยมเตรียมใส่บาตรเข้าสู่เด้อนะครับลูกเณรแล้วก็จะให้ลูกเณรยืนเรียงแถวนี่แหละนะครับยืนเรียงแถวนะครับให้พี่น้องเข้าใส่บาตรเข้าสู่ก็ได้บาตร บ่ต้องใส่ครับใส่เข้าสู่ก่อน งานหนักของลูกเณรก็ได้บาตรนี่ นะครับ บาดนั้นใส่ข้าวสุกนะครับ ให้ลูกเณรนะครับ หลังจากใส่ข้าวสุกแล้วนะครับ ก็ลูกเณรนี่ล่ะนะครับ ที่เป็นผู้ให้พรอนุโมทนาบุญร่วมกับพ่อแม่พี่น้องเฮานะครับ ให้ลูกเณรเพิ่นใส่บาตรเรียบร้อยก่อนนะครับ บิณฑบาตข้าวสารอาหารแห้งก่อน ให้เพิ่นย่าง ให้เพิ่นยืนเรียงแถวอยู่หม่องนี้ล่ะ พี่น้องเฮาก็เริ่มใส่บาตร เริ่มใส่บาตรแล้วก็มานั่งอยู่ฝั่งนี้นะครับเด้อ ฝั่งทิศใต้นะครับ เพื่อร่วมรับพรนะครับ ในการทำบุญตักบาตร มันจึงสิสำเร็จประโยชน์นะครับ ร่วมกัน ผู้ใดมีสายบาตรให้แม่ แดดกะแดดบุญดอกมื้อนี้ แดดแบบพอดีพอดี แดดบ่ฮ้อนปานใด บรรยากาศแห่งความอบอุ่นนะครับ บรรยากาศแห่งบุญกุศลนะครับ ที่พี่น้องเฮานะครับ มาร่วมทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งนะครับ กับคณะสงฆ์วัดยางน้อยนะครับ ศูนย์ปฏิบัติธรรมนะครับ ในการจัด
ญาติโยมเตรียมตัวกรวดน้ำเด้อ ยะถา วาริวะหา ปูรา ปะริปูเรนติ สาคะรัง เอวะเมวะ อิโต ทินนัง เปตานัง อุปะกัปปะติ อิจฉิตัง ปัตถิตัง ตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพ ปูเรนตุ สังกัปปา จันโท ปัณณะระโส ยะถา มะณิ โชติระโส ยะถา สัพพีติโย วิวัชชันตุ สัพพะโรโค วินัสสะตุ มา เต ภะวัตวันตะราโย สุขี ทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง ขอให้ญาติโยมเจริญเจริญร่ำรวยนะครับ
ผู้ใดว่าได้ใส่บาตรมาบ้านนี้บ้านอื่นสีมากกว่าท่านเอาเชิญนะครับเด้อบ้านไหนบ้านอื่นเดียวนี่ บ้านคนเมืองนี่บอกมาคนอยู่ไกลเอาลูกเล่นรอบแป๊บนึง เอาผู้ใด ยังไม่ได้ใส่ ข้าวสารอาหารแห้งปัจจัยเอามาได้ตอนนี้นะครับมาใส่เลย ใช่ดอกพอยัง ห้องสูงที่ลูกผู้เดียวเลยบ้านนี้เอาท้ายรูปไปเพิ่นเนี่ย เอาคักๆโลด ใส่เลยก็ได้ไม่ต้องแกะ แต่ว่าจะใส่บาตรองค์เดียวเนี่ยมันเอาบ่ไหวเนี่ย นะครับนี่คือกิจกรรมนะครับแห่งบุญกุศลนะครับเนาะนะครับเป็นภาพบรรยากาศนะครับของต้นกล้าพุทธศาสนา นะครับ ที่พวกเขา ได้ มาร่วมในกิจกรรมเพื่อนี้ก็ถือว่าเป็นบุญเป็นกุศลนะครับที่ลูกในท่านก็ถือว่าเป็นผู้ประเสริฐสูงสุดแล้วนะครับที่เป็นผู้ที่เสียสละเป็นผู้ที่ให้ท่านเมื่อนี้เข้ากับมาร่วมกิจกรรมกันมากมายหลายท่านหลายคนก็ขอบคุณขอบคุณนะครับพี่น้องทุกท่านนะครับที่มาซอยกันนะครับในการทำบุญ ข้าวต้มเหลืออยู่เด้อคนเหลือนะครับยั่งอยู่นะครับยังไม่ผู้ใดกินนะครับผู้ใดอยากห้องนะครับกะ เชิญนะครับทางศาลาส่วนผู้ใหญ่บ้านผู้ซอยนะครับกะขอเชิญปรึกษาหารือนะครับมันมีเรื่องปรึกษาหารือก็คือเรื่องจัดงาน ฉลองนะครับฉลองศาลหลักเมืองเข้าหลักนะครับยังพอท่านคุยกันอยู่นะครับเพิ่นนะ นะครับข้าวต้มยั่งหลายข้าวต้มยั่งหลายนะครับมากินซะก่อนนะครับมากินซะก่อนจังเมื่อ นะครับมากินข้าวต้มซะก่อนเด้อนะครับกำนันคนต้มไว้สองหม้อบักใหญ่นะครับแซ่บแซ่บนะครับผมลองซิมเบิ่งแล้ว นะครับแซ่บบ่มีแนวคือ นะครับมื้อนี้ก็ถือว่าเฮาสำเร็จด้วยบุญกุศลนะครับทุกประการเนาะนะครับที่ได้มาตุ่มมาโฮมมาร่วมทำบุญกันมื้อนี้นะครับพี่น้องในชุมชนพี่น้องต่างชุมชนนะครับผู้นำชุมชนแต่ละหมู่นะครับมาตุ่มมาโฮมกันก็ถือว่าเป็นภาพบรรยากาศแห่งบุญกุศลนะครับในมื้อนี้นะครับลูกเณรเป็นตอนซ่อนนะครับเกือบ40รูปนะครับมาบอกบุญมาเป็นสะพานบุญนะครับให้พี่ให้น้องเข้า
หันหน้าหันหน้าหันหน้า
เจ้าเด้อท่านรอง ลูกเณรเจ้า ที่บอกให้ เอาผู้นำเชิญเชิญเชิญนะครับ ผู้นำเข้ามาถ่ายรูปร่วมกับลูกเณรเนี่ย นะครับ ถ้าบ่ซั่นจะได้ส่งลูกเณรเนี่ยนี่ ม้วนหนึ่งขึ้นรถแล้ว เอาผู้หญิงนั่งข้างหน้านะครับ ผู้ชายยืนข้างหลังนะครับ เชิญนะครับเด้อ นะครับ ผู้นำเฮานะครับ เอาเชิญครับ เชิญ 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 ผู้นำทุกท่านนะครับ
ได้กี่แล้วก็ถ่ายผมได้หลายเนาะ เอาละเนาะ อ่ะ ดู